วัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรา มาอยู่กับบ้านมดนะคะ แล้ว ตอนนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่มีมดเลย
ไม่มีแล้วแหละเอามาไว้ทำอะไรอะคะเอาไว้เลี้ยงมดเหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นหนังยาง มันรัดไว้ เดี๋ยวมันจะได้ติดกัน
แล้วเดี๋ยวจะต้องเอามดเข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เข้าไปดูใกล้ๆเนาะอันนี้ก็คือเป็นบ้านของมดเนาะ
อันนี้จะเป็นที่ให้น้ำมด
ให้ความชื้นกับมดใช่ไหมคะก็คือ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ความชื้นแม่ อันนี้ความชื้นอยู่นี่ และอันนี้คือหลอดกินน้ำ
อ๋อ อ๋อนี่เป็นน้ำให้กินด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู
ไหนโอ้ย Hadia ดีๆสิลูกค่อยๆสิลูกแหม ไหนไม่ค่อยไม่ต้องหมุนเดี๋ยวแม่หมุนเอง
นี่ค่ะ
จะมีทางเดินให้มดเนอะเต็มไปหมดเลยแต่ตอนนี้ยังไม่มีมดนะคะ
ใช่ค่ะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาอัดคลิปวิดีโอให้ดูอีกนะคะ สวัสดีค่ะ ช่อง Hadia Family ค่ะ